ขอบคุณนะคะย่าเล็กที่อุดหนุนชุดหนูสี่ตัว ดูสิเดี๋ยวหนูจะลองใส่ให้ดูนะ ของน้องทายอันนี้ของหนูอันนั้นแล้วก็อันนี้
<laughs>
โอ้สี
นอนนอนนอนเพิ่งตื่นน้ำยังไม่อาบเลยแ
มัน colorful เลย
ต่แต่งตัวแล้วอ่ะใส่ให้ลูกหน่อยเธอไหนแตงกวาหมุนโชว์สิคะ
มา
โอ้โหโอ้โห
เอ็งใส่ได้ไทย
หนูเลือกเองเลยเหรอคะ
ค่ะ
หนูชอบสีนี้เหรอคะ
มาเด็ก
โอเค
บอลหมุน
เจ้าหญิงน้อยไหนอยู่เฉยๆสิลูกอยู่เฉยๆอ่ะเหยียบมาใกล้ๆ ชอบเหรอ ชอบโอเค
แต่งไทย
อยากใส่นะ
แตงไทยนี่มันของพี่กวาง
มันอยากใส่มาก
อ่ะให้แตงไทยใส่รีวิวให้แทนพี่กวางแล้วกันอันนี้มันของพี่กวางนะแตงไทย colorful มาก
แต่งไทย
อ่ะโอเคอ่ะเหลืออีกอันนึงใส่เหลืออีกสองอันอ่ะใส่รีวิว อ่ะ กวา เหยียบมาหน่อยแม่ไม่เห็นโอ้ยแม่เจ็บปากนะ
นี่เหลือแค่นี้ชุดแต่งไทยและแตงกวาจะใส่ได้ไหมเนี่ย
นี่อันนี้ด้วย
อ๋อให้พ่อผูกให้พ่อมันผูกหลังหรือผูกหน้าอ๋อผูกหลัง อ่ะให้พ่อผูกให้พ่อผูกให้หน่อยเขาจะได้หุ่น firm ๆจะได้มีองค์มีเองมีองค์มีเอวหน่อย แตงไทยอันนี้มันของพี่กวานะลูก แล้วหนูจะไปใส่ของพี่กวาได้ไงอะแตงไทย โอ้ยแตงไทย
ของหนูไม่มีที่ผูกของไทยเฮ้ยของ
สวย
อ่ะโอเคอ่ะถอดเปลี่ยน มาไหนแม่ดูดิขยับมันไอ้ไทยมันบังว่ะ สวยไหมคะ
สวยค่ะ
อ่ะหนูชอบสีนี้เหรอแตงกวาหนูก็เลยเลือกสีนี้เหรอ
ค่ะ
โอเค
จี จี
อ่ะเปลี่ยนอีกชุดแล้ว ไอ้ไหนแตงไทยใส่เอามาดูสิ เอาแตงไทย นางไม่พอใจที่พี่กวาใส่ชุดนั้นเว้ยนางอยากได้ชุดนั้นของหนูอ่ะหนูเด็กอยู่ลูกชุดนั้นมันโตหนูใส่ไม่ได้ไหนเอามารีวิวสิอุ้ยชุดแตงไทยสวยจังเลยอ่ะโหน่ารักโอ้โหโอ้โหโอ้โหดูมัน ป้ายยังไม่แกะนะคะยังไม่ได้ซักเลย
มีกางเกงในเด็กด้วย
มีเป็นงานป้ายนะคะ เอ้ย แตงไทยจะใส่อะไรมั่ว 16.99 ดอลลาร์ แตงไทยเป็ดไอ้ไทยมันมั่วเหรอ
ใส่กางเกงในผิดด้าน
เป็ด ไอ้ไทยมันมั่วดูมันใส่กางเกงผิดด้านดูมันดูมัน
เออเธอมันมองไม่เห็นหรอก
อุ้ยแตงไทยน่ารักจังเลยน่ารักน่ารักอ่ะมาพี่กวางน้องไทยรีวิวแล้วพี่กวางมารีวิว โอ้โห colorful มากค่ะแต่อันนี้มันยังชุดใหญ่อยู่เนาะลูกเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกอ่ะ หมุนสิ อันนี้หนูเลือกเองหรือพี่ต่อเลือกให้
หนูเลือกเอง
อ๋อหนูชอบแบบสีเยอะๆชอบแบบ colorful ใช่ไหม
ค่ะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวถอดเดี๋ยวแม่เอาไปซักให้แล้วเดี๋ยวไปอาบน้ำนะลูกนะอ่ะแตงไทยเหลืออีกชุดหนึ่งยังไม่ได้รีวิวเลยค่ะ อ่ะแตงไทยไปถอดรีวิวอีกชุดค่ะอ่ะพี่กว่าถอดเก็บได้เลย
ได้เลย
ไหนไหนไหนหมุนโชว์อีกรอบนึง นี่ โอเคสวยสวยสวย
โอ้ยหัวจะปวด
ไอ้ไทยแม่งโคตรดื้อเลย
เดี๋ยวล้มลูก
ดื้อแบบโคตรโคตรดื้อเลยคือโคตรดื้อเลยอ่ะพี่กวาถอดแล้วก็ไปอาบน้ำแปรงฟันพี่ต่อไปอาบน้ำแปรงฟันพี่กวาไปอาบน้ำแปรงฟันแตงไทยถอดรีวิวอีกหนึ่งชุดแล้วไปอาบน้ำพร้อมพี่ๆ ยอ พ่อมันจะพูดถอนพูดไม่ชัดชัว
มาเดี๋ยวพี่ถอดให้
ข้าว
โอเคไหนหมุนสิหมุนสิคะโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โหนางแบบเหรอเนี่ย
โอ้โหโอ้โห
นางแบบเหรอคะ
ชุดสีชมพูแอปเปิลไหนขอดูหน่อยขยับมาใกล้ๆขอดูหน่อยชอบไหม ชอบใครซื้อให้
ใครซื้อให้
ต่อ
อะไรก็ต่อ
ป้ายังไม่แกะเลย อ่ะขอบคุณค่ะเร็วขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะย่าเล็กนะคะอ่ะก็ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อาจารย์ไทยไหว้ย่อไหว้ย่อค่ะ